สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิสิทธิ์บุญชุมนะครับ รองคณบดีฝ่ายบริหารของคณะวิทยาศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุงนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวยินดีต้อนรับนะครับสำหรับนิสิตใหม่นะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับนิสิตกับผู้ปกครองของท่านด้วยนะครับ ที่สามารถ เข้ามาสู่คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุงได้นะครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเราก็ตั้งเป้าหมายแล้วก็วาดความฝันร่วมกันนะครับ ทางคณาจารย์ก็ยินดีที่จะร่วมสร้างความฝันนะครับ ให้นิสิตนะครับ ให้ผู้ปกครองเนี่ยสามารถก้าวขึ้นสู่ในวิชาชีพนะครับ วิชาที่เราถนัดแล้วก็สามารถประกอบอาชีพได้ในอนาคตนะครับ ก็มีความตั้งใจที่จะสร้างบ้านหลังที่สองนะครับ ให้มีความอบอุ่นนะครับ แล้วก็สามารถที่จะตอบโจทย์ สามารถที่จะสนับสนุนนะครับ ทุกด้านทุกฝ่ายนะครับ ที่ นิสิตที่นักเรียนเนี่ย มีความต้องการนะครับ ในขอบเขตงานของอาจารย์นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการ รับผิดชอบด้านประกันคุณภาพ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองก็จะต้องมีการประกันคุณภาพด้านการเรียนการสอน ด้านการวิจัย การบริการวิชาการ แล้วก็ด้านนวัตกรรมนะครับ เพื่อที่จะให้มีระดับที่เทียบเท่ากับมหาวิทยาลัยระดับชั้นนำของประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นในจุดนี้เนี่ยเรามั่นใจได้เลยว่า คุณภาพการเรียนการสอน การพัฒนาหรือว่าการลงวิชาแลบต่างๆเนี่ยมีความมั่นใจว่าเทียบเท่ากับมหาวิทยาลัยอื่นๆนะในชั้นนำนะครับ ในส่วนถัดมาก็คือในเรื่องของการพัฒนาหลักสูตรใหม่นะครับ เราเองก็ทราบดีว่าจะมีอาชีพใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นในการสร้างหลักสูตรใหม่นะร่วมกับคณะอื่นๆนะครับ เป็นการบูรณาการเนี่ยคณะวิทยาศาสตร์ก็จะต้องปรับตัวนะครับ แล้วก็ไปในทิศทางที่เป็นเทรนด์ของตลาดโลกนะครับ ในส่วนถัดมาก็คือในการบริหารงานสำนักงานนะครับ ในส่วนของการพัฒนาการปรับปรุง การเรียนการสอนห้องเรียนห้องสอนห้องแลบต่างๆเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือ หรือว่าในเรื่องของภูมิทัศน์ความพร้อมด้าน ไอ ที นะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยนะรวมถึงการสื่อการเรียนการสอนต่างๆด้วยนะครับเห็นก็ในจุดนี้เนี่ยก็ สามารถที่จะปรับปรุงแล้วก็พัฒนาไปนะแล้วก็เด็กๆสามารถที่จะพูดคุย สามารถที่จะแนะนำได้นะครับ ในส่วนของคณะวิชาเนี่ยก็ยินดีที่จะน้อมรับนะครับ แล้วก็มาร่วมกันนะในส่วนที่เราดำเนินการเนี่ยเรามีความพร้อมที่จะทำในจุดนี้เรียบร้อยนะครับ ผมเชื่อมั่นนะครับว่าเราจะดูแลลูกหลานนะครับ ดูแลบุตรหลานของท่านนะครับ ให้ประสบความสำเร็จนะครับ ให้ตั้งเป้าวาดฝันไปด้วยกัน แล้วก็เดินไปด้วยกัน อยู่ในบ้านที่อบอุ่นหลังนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะดูแลกันได้นะครับ ก็ขอกล่าวยินดีต้อนรับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ